สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่บ้านตรีสาวลาว สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้พามาเลาะนะคะ เลาะชมความเจริญเหมือนเดิมนะคะ ถนนเมืองไทยบอกได้เลยว่าวันนี้นะคะ น้องตรีเองก็น่าจะมาถึงแถวลาดกระบังแล้วละมั้งคะทุกคนนะคะ ก็ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะคะ ฝากพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องตรีด้วยนะคะ นี่เป็นถนนหนทางนะคะ โอ้ เพิ่นกำลังแบบ เขาเรียกว่าอะไร บางจุดเนาะทุกคน มันอาจจะมีบางจุดมันอาจจะชำรุดหรือว่ามันแตกมันร้าวอย่างเงี้ยค่ะทุกคน หรือว่าเป็นหลุมอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเนื่องจากถนนก็มีรถใหญ่วิ่งเยอะเนาะทุกคน รถหนักรถเบาอะไรเต็มไปหมดนะคะ รถเยอะมากนะคะ เพิ่นอาจจะมาปรับปรุงนะคะ มันอาจเป็นหลุมเป็นอะไรเป็นแตกๆหักๆอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคน เพิ่นก็มาปรับปรุงใหม่ให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ นั่นแหละค่ะ อันนี้นะคะ ดูนะคะ สะพานลอย อู้ย จะแม่นอยู่ถี่กันคักนะคะ สะพานลอยอยู่ใกล้กันมากเลยนะคะ ห่างกันแค่ไม่กี่กิโล ไม่ถึงกิโลนะคะทุกคน ห่างกันแค่ไม่ถึงกิโลนะคะ โอ้โห ถนนหนทางนะคะ ดูนะคะ ถนนหนทางบ้านเพิ่นเจริญคัก แถวนี้มี เรียกว่ามีทาง เพิ่นเรียกว่ามีทางด่วนนะคะ ทางด่วนหรือว่าถนนทั้งกว้างทั้งใหญ่ทั้งเจริญ รถก็หลายหลายนะคะ เขตนี้นะคะ เขตนี้น่าจะขึ้นกับกรุงเทพหรือเปล่าเนาะทุกคน ขึ้นกับเขตกรุงเทพอยู่หรือเปล่าเนาะ นั่นแหละค่ะ โอ้ย ทางแม่ทุกคน ไม่รู้จะไปทางไหนดีนะคะ คลิปนี้น้องตรีบอกได้เลย เป็นคลิปที่น้องตรีปวดหัวมากนะคะ เพราะอะไร แฟนพาตรีหลงทาง อู้ กว่าจะออกได้นะคะทุกคน กว่าจะออกได้ ตรีแทบขาสั่นเลยนะคะ เพราะว่าอะไร กลัวจะขึ้นทางด่วนเขานะคะทุกคน คลิปนี้เป็นบทเรียนแบบสอนบทเรียนให้กับน้องตรีแบบจำไม่ลืมเลยนะคะ ดูนะคะ ถนนนะคะ ไม่รู้กี่เส้นกี่เลนนะคะ คุณป้าดูเอานะคะ ไปถูกไหมเนาะ เนี่ย ถนนที่เขาเรียกว่าเจริญนะคะ ถนนเขาเรียกว่าความเจริญของจริงนะคะ นี่ทุกสิ่งทุกอย่างคือ บอกได้เลยว่าเป็นภาษีที่คนไทยเสียไปได้มาแบบคุ้มค่ามากๆจริงๆเนาะ น่าอิจฉานะ น้องตรีว่าน่าอิจฉามากนะคะ เพราะว่าภาษีที่เสียไปได้ทุกอย่างกลับคืนมาแบบคุ้มค่า ได้ถนนหนทางที่สวยงาม ได้ทางที่สะดวกสบาย การไปการมาก็สะดวกสบาย แต่ว่าบอกได้เลย ถ้าขับรถมาที่นี่จุดนี้นะคะ ใครจะคิดที่จะขับรถมอเตอร์ไซค์เข้ามา น้องตรีบอกว่า อย่าขับเข้ามาเลยถ้าไม่รู้ทางจริงๆนะคะเพราะว่าถนนอยู่ที่นี่มันเป็นถนนที่แบบโอ้สนละวนปวดหัวมากนะคะเพราะว่าถ้าพูดตามตรงก็คือบ้านนอกเข้ากรุงล่ะค่ะทุกคนบ้านนอกเข้ากรุงยังไม่รู้ว่าถนนเส้นไหนเป็นเส้นไหนถนนเส้นไหนไปได้และถนนเส้นไหนไปไม่ได้นะคะ ก็เนื่องจากไม่เคยขับรถเข้ากรุงเทพเนื่องจากไม่เคยขับรถในที่เครื่องบินบินขึ้นมาอีกแล้วนะคะทุกคนนะคะสนามบินสุวรรณภูมินะคะน้องตีเองก็อยากไปสนามบินสุวรรณภูมินะคะโอ้ยบอกได้เลยว่าถนนตรงนี้น้องตีปวดหัวจริงๆนะคะน้องตีไปไม่ถูกนะคะขนาดแฟนขับรถแฟนเป็นคนไทยแท้ๆนะคะทุกคนแฟนเป็นคนไทยแท้ๆนะขับรถให้น้องตีนะคะแล้วน้องตีก็ถ่ายภาพแล้วก็รีวิวไปนะคะทุกคนอุ้ยแต่ว่าถนนหนทางบอกได้เลยว่าใครไปถูกนี่เก่งมากนะคะถ้ามาจากเขตชนบทหรือว่าเขตบ้านนอกเนาะ ถ้าพูดตามตรงคือถ้าคนอยู่แถวนี้คนเพิ่นเรียกว่าเจ้าถิ่นหรือเปล่าเนาะทุกคนถ้าเพิ่นเคยไปเคยมาเพิ่นจะรู้ว่าทางไหนไปได้ทางไหนไปไม่ได้ทีนี้น้องตีเองนะคะบอกได้เลยว่ามาที่นี่เป็นครั้งแรกเป็นครั้งแรกและน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายของการเอารถมอเตอร์ไซค์เข้ามานะคะทุกคนเพราะว่าจำไม่มีวันลืมนะคะจำไม่มีวันลืมถนนหนทางรถเยอะอุ้ยค่ะทุกคนสวยงามอลังการงานสร้างถนนอยู่ที่เมืองไทยอุ้ยเพิ่นสร้างได้แบบโอ้เส้นไหนเป็นเส้นไหนตีแยกไม่ออกออกได้ก็ถือว่าบุญแล้วนะคะกลับบ้านได้ก็ถือว่าดีแล้วค่ะ ดูนะคะความเจริญบ้านเพื่อนเมืองเพื่อนสวยงามอลังการงานสร้าง สร้างได้แบบสุดยอดสร้างได้ดีมากๆนะแต่ว่าเพิ่นไอเดียการสร้างของเพิ่นเพิ่นสร้างออกมาได้ยังไงเนาะนั่นแหละค่ะน้องตีว่าสร้างออกมาได้ยังไงนะคะคลิปนี้ต้องขออภัยนะคะทุกคนคลิปนี้น้องตีบอกเลยคือน้องตีจำไม่ลืมแน่ๆน้องตีทั้งเข็ดทั้งหลาบทั้งจำนะคะทุกคนคลิปนี้บอกได้เลยน้ำตาแทบไหลขาแทบสั่นตกใจเลยนะคะบอกแล้วใจนี่ไม่อยู่ ใจนี่ไม่อยู่กับใจเนื้อแบบใจอะไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยนะคะทุกคน
น้องตีเองก็ไม่รู้ด้วยซ้ำนะคะทุกคนเข้ามาได้ยังไงขับมาได้ยังไงนะคะโอ้ถนนแบบวุ่นวายมากสนละวนมากนะคะนี่แหละเพิ่นว่าความเจริญจริงๆเจริญที่แบบโอ้โหแบบเรียกว่างมเข็มในมหาสมุทรเลยมาเหมือนไก่ตาแตกเลยนะคะทุกคนงมทางมาโอ้แบบไก่ตาแตกเลยค่ะ
ก็เป็นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นบทเรียนที่สอนให้กับน้องตีจำไม่มีวันลืมเลยนะคะ คลิปนี้น้องตีต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านและทุกท่านนะคะก็เป็นคลิปที่น้องตีเองจะจำไว้เป็นบทเรียนเป็นบทเรียนในชีวิต แบบจำไม่มีวันลืมเลยนะคะทุกคนคลิปนี้นะคะทุกคนนั่นแหละค่ะก็ฝากทุกคนนะคะก็นี่ก็คือน้องตรีกำลังเดินทางกลับสู่ชัยภูมินะคะเพื่อมุ่งหน้าสู่นครนายกนะคะทุกคนคลิปนี้ถนนอยู่ที่เมืองไทยบอกได้เลยไม่ว่าจะออกมาเขตชนบทแล้วหรือว่าเขตต่างจังหวัดถนนทั้งกว้างทั้งใหญ่แล้วก็เดินทางไปมาสะดวกสบายและก็มีระเบียบเรียบร้อยนะคะ เราจะสังเกตเห็นนะคะไม่ว่าจะอยู่ตามเขตต่างจังหวัดไม่ว่าจะตามเขตในตัวเมืองนะคะทุกคนนะคะเพื่อนจะมีเสาไฟส่องสว่างโดยเฉพาะอยู่เขตตามตัวเมืองนะคะทุกคนหรือว่าทางเขาเรียกว่าทางเชื่อมต่อนะคะทางเชื่อมต่อจังหวัดตำบลหรือว่าทางเชื่อมต่อหมู่บ้านนี้จะมีเสาไฟแบบนี้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเสาไฟเกาะกลางถนนหรือว่าเป็นเสาไฟดูสะพานลอยบ้านเพื่อนอู้จะเป็นงามเพื่อนเอิ้นอะไรนั่นน่ะเรียกว่าหนวดกุ้งหรือเปล่าเครนนะคะน่าจะเป็นเครนนะคะอู้อยู่ที่เมืองไทยแต่ละพื้นที่เพิ่นกำลังทำการก่อสร้างกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะสร้างทั้งถนนสร้างทั้งตึกสร้างทั้งสถานที่ต่างๆนะคะดูเสาไฟบ้านเพิ่นนะคะเสาไฟอู้มีแต่เสาไฟแรงสูงนะคะก็ดูก็ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนี่เราออกมาสู่ต่างจังหวัดนะคะน้องตรีกำลังมุ่งหน้าสู่นครนายกพูดถึงนครนายกนะคะมีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรบ้างอู้น้องตรีว่าตั้งใจว่าจะไปวัดเขาเรียกว่าวัดถ้ำพญานาคหรือเปล่าเนาะทุกคนชื่อวัดอะไรเนาะน้องตรีก็จำไม่ได้นะคะชื่อวัดอะไรนั่นแหละค่ะจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบสวยงามแล้วก็ผู้คนเข้าไปเที่ยวเยอะมากเลยนะคะวัดถ้ำพญานาคที่นั่นจะข้างในจะแบบสวยงามแล้วก็อลังการงานสร้างด้วยฝีมือและการเขาเรียกว่าฝีมือที่คนไทยสร้างขึ้นมาแบบสุดยอดสวยงามมากเลยนะคะไว้มีโอกาสนะคะไว้มีโอกาสถ้าน้องตรีกลับทันน้องตรีก็จะพาทุกคนไปชมบรรยากาศอยู่ที่วัดถ้ำพญานาคเขาเรียกว่าวัดอะไรน้องตรีต้องขออภัยนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะตอนนี้ก็คือชมถนนและวิวความสวยงามความอลังการงานสร้างของถนนเมืองไทยนี่ออกมาต่างจังหวัดแล้วนะคะออกจากเขตกรุงเทพแล้วนะคะทุกคนอันนี้ถนนเส้นนี้มุ่งหน้าออกสู่ถนนหมายเลข304นะคะหมายเลข304นี่ก็น่าจะออกทางโคราชนะคะไปทางอำเภอนาลีออกปราจีนบุรีหรือเปล่าเนาะออกน่าจะออกแถวปราจีนบุรีนะคะปราจีนบุรีไปสู่ถนนหมายเลขนี้หมายเลข304นี่ห้วยถ้าพูดถึงถนนหมายเลข304นี่มีวิวสวยมากเลยนะคะทุกคนวิวดีแล้วก็บรรยากาศก็ดีนะคะโดยเฉพาะช่วงรอยต่อระหว่างเขาเรียกว่าอุโมงค์ทับลานอุโมงค์ที่ใช้ เพิ่นเรียกว่าใช้ให้สัตว์ข้ามไปข้ามมานะคะเป็นอุโมงค์เชื่อมต่อพื้นป่านะคะสองฟากนะโอเคนะคะทุกคนคลิปนี้น้องตีก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดน้องตีต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะคลิปนี้บอกได้เลยว่าเป็นคลิปที่น้องตีจำไม่ลืมจริงๆ